สวัสดีค่ะ บ้านเฟรนช์บลูด็อกพัทยาค่ะ EP นี้นะคะจะพาพี่ๆมาดูนะคะ จะพาน้องมาอาบแดดแบบนี้เลยนะคะ ในการอาบแดดนะคะ ช่วยในเรื่องของผิวหนังนะคะ น้องจะมีขนผิวหนังที่สวยงามนะคะ และน้องก็จะแข็งแรงด้วยนะคะ และอีกสำคัญอย่างหนึ่งเลยนะคะ น้องจะไม่ค่อยเป็นหวัดนะคะ ในระบบทางเดินหายใจนะคะ น้องจะดีมากๆค่ะ หวัดน้ำมูกนี่น้องจะไม่ค่อยมีเลยนะคะ คุณแม่พาน้องมาอาบแดดในช่วงเช้าค่ะ 8 โมงเช้าถึง 9 โมงนะคะ ใช้เวลาอาบแดดประมาณ 10-20 นาทีค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะคะ ช่วงเย็นด้วยนะคะ เราก็จะพาน้องอาบแดดค่ะ ก็คือเหมือนกันค่ะ 10-15 นาที ช่วงประมาณ 5 โมงครึ่งถึง 6 โมงนะคะ ทำอย่างนี้เป็นประจำนะคะ สม่ำเสมอนะคะ จนกว่าน้องครบ 2-3 เดือนค่ะ รับรองได้ค่ะว่าน้องจะแข็งแรงนะคะ ร่างกายน้องก็คือจะมีภูมิต้านทานด้วยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปเสียเงินซื้อยาบำรุงใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ในการพาน้องมาอาบแดดค่ะ แค่เราสละเวลานิดนึงนะคะ พาน้องออกมาแบบนี้เลยค่ะ น้องก็จะได้ปรับอุณหภูมิด้วยนะคะ เพราะว่าส่วนมากอยู่ในห้องแอร์ด้วยห้องพัดลมด้วย ให้น้องได้มาเจออากาศแบบธรรมชาติด้วยค่ะ น้องจะมีการปรับตัวที่ดีขึ้นด้วยนะคะ เป็นการสร้างรากฐานที่ดีให้กับน้องนะคะ เวลาออกไปอยู่บ้านใหม่น้องจะได้มีร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ในตอนนี้นะคะ น้องอายุได้ 2 อาทิตย์แล้วค่ะ คุณแม่พาน้องอาบแดดตั้งแต่แรกคลอดเลยนะคะ ไปถึงนู่นค่ะจนกว่าประมาณ 2-3 เดือนเลยค่ะ ทำทุกวันเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ น้องจะแข็งแรงค่ะ แม่ตาอี้ก็อยู่ข้างๆนี่เลยนะคะ ดูลูกๆอาบแดดแบบนี้เลยเนี่ยค่ะ น้องจะมีขนที่ผิวหนังที่สวยงามมากค่ะ สีชมพูเลยนะคะ ตามรูปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แม่ตาอี้ก็จะนั่งอยู่ข้างๆนะคะ ดูลูกตัวเองอาบแดดอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ น้องจะชินนะคะ คุณแม่นั่งอยู่ข้างๆแบบนี้เลยนะคะ ยังไงนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ บ้านเฟรนช์บลูด็อกพัทยาค่ะ เราจะทำนะคะ คอนเทนต์ดีๆนะคะ เกี่ยวกับการดูแลน้องหมาพันธุ์เฟรนช์บลูด็อกโดยตรงนะคะ จากประสบการณ์จริงของแม่ฟ้าเลยนะคะ ในทีมของบ้านเฟรนช์บลูด็อกพัทยาค่ะ EP นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ไว้มาดูรูปน้องที่น่ารักกันเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ แม่เต้าอี้นะคะ เขาจะเฝ้าดูลูกเขาแบบนี้ไม่ห่างเลยนะคะ จะห่วงของเล่นแค่ไหนก็จะอยู่คอยดูแลลูกตลอดเวลาค่ะ เขามีสัญชาตญาณความเป็นแม่สูงมากๆเลยนะคะ แม่เต้าอี้นะคะ แบบนี้เลย ผ้าที่กองอยู่นี่คือผ้าที่ตากแดดรอพับนะคะ เราจะซักผ้าตากแดดแล้วก็ฆ่าเชื้อทุกวันค่ะ แล้วก็พับเก็บไว้ให้ห้องให้น้องได้ใช้นะคะ เนี่ยค่ะ เราเตรียมพาน้องเข้าไปในห้องแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ช่วงนี้นะคะ บ้านเรานะคะ เปิดจองน้องหมาอยู่นะคะ จะมีก็คือตัวผู้นะคะ สีขาวนะคะ แล้วก็มีตัวผู้สีครีมนะคะ เปิดจองค่ะ ช่วงนี้น้องยังไม่สามารถไปบ้านใหม่ได้นะคะ ก็ต้องเปิดจองแล้วก็รอให้น้องครบอายุนะคะ เราก็จะสามารถไปส่งให้พ่อแม่ใหม่ได้เลยนะคะ เพียงแค่จองเข้ามานะคะ เราก็จะดูแลน้องใส่ใจน้องเป็นอย่างดีค่ะ พอน้องพร้อมออกบ้านใหม่ เราถึงจะพาน้องไปส่งให้ถึงบ้านเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ มาดูความน่ารักของน้องๆกันเลยนะคะ บอกก่อนนะคะว่าของเรานะคะ เตี้ยสั้นกระโหลกใหญ่นะคะ หน้าบี้ๆแบบนี้เลยนะคะ body กระชับค่ะ สวยค่ะ อันนี้คือเกรดสวยเลยนะคะ แบบนี้เลย